พามาชิม Steak House ร้านดังจาก New York ที่ The Standard Grill บนชั้น ห้า ของโรงแรม The Standard บรรยากาศชิลมาก ๆ เมนูมื้อเที่ยง สาม คอร์สเริ่มต้นคนละ เก้าร้อยเก้าสิบ เครื่องดื่มมีทั้ง Wine by Glass Classic Cocktail และ Signature Cocktail ที่จะมีบาร์เทนเดอร์มาชงให้ที่โต๊ะเลย เราสั่งเป็น Cameron's Kicks Cocktail Spirit Forward รสเข้มๆ ที่สามารถนั่งจิบได้ยาวๆ บาร์เทนเดอร์เขาจะมาชงให้ที่โต๊ะแบบนี้เลย อีกแก้วที่สั่งไปเป็น Queen of Speak Easy รสชาติสดชื่นดื่มง่าย จานแรกเปิดต่อมรับรสกันด้วย Amuse Bouche ก่อนจะเข้าสู่ Appetizer จานแรกก็ว้าวแล้ว Charcoal Roasted Asparagus หน่อไม้ฝรั่งย่างด้านบนเป็น Iberico Ham กับ Manchego Cheese แล้วก็ Slow Cook Egg วิธีกินคือตักทุกอย่างรวมกันกินเข้าไปในคำเดียวแบบนี้ จานนี้เป็น Tiger Prawn Cocktail กุ้งตัวโตเนื้อเด้งกินคู่กับ cocktail sauce จัดไปคำโตๆอ้ามต่อกันด้วย New Zealand King Salmon กับ beetroot horseradish และ pine nut คอร์สซุปจะเป็น Roasted Jerusalem Artichoke รสเข้มข้นหอมมัน กินคู่กับขนมปัง House Made ของทางร้านนี่คืออร่อยเข้ากันสุดๆ ขนมปังเด็ดจริงถึงก็ต้องขอเบิ้ล นี่ยังไม่ได้เริ่ม main course เลยนะทุกคน จานหลักสั่งเป็น Jack Creek Black Angus Grain Fed Tenderloin แล้วก็สั่ง steak Ranger Valley Black Market Black Angus Sirloin เพิ่มมาอีกหนึ่ง เขาจะมาหั่นให้ที่โต๊ะพร้อมอธิบายรายละเอียดของเนื้อ เราสั่งความสุกไปเป็น mediumrare แค่ดูเขาหั่นก็รู้แล้วว่านุ่มขนาดไหน steak เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับ béarnaise และ Bordelaise sauce บอกเลยว่าสายเนื้อต้องมาลองจริงๆ ของเขาดีมากๆ คัดมาแต่เนื้อคุณภาพจากฝั่งอเมริกาและออสเตรเลีย จานหลักอีกจานสั่งเป็น Red Snapper กับ Carrot Butter Snap Pea แล้วก็ Baby Carrots ขอซูมให้ดูความฉ่ำว้าวของเนื้อแต่ละชิ้นกัน อือหืออันนี้คือ damage แรงมาก Side dish เขาก็มีให้เลือกทั้ง cream English spinach Potato mille-feuille อันนี้เด็ดจริงต้องสั่ง มันฝรั่งบางๆ ซ้อนกันแล้วอบจนกรอบนอกนุ่มใน Charcoal grilled corn กับ chipotle butter ชอบตรงมีที่จิ้มข้าวโพดมาให้ด้วย เนื้อเขาปรุงรสมาดีแล้วจะกินเปล่าๆ หรือบีบเลมอนลงไปหน่อยก็อร่อย มาชิมให้ดูกันแบบยั่วๆ นุ่มแบบแค่กดมีดลงไปเบาๆก็ขาด ใครชอบกินเนื้อนุ่มๆ tenderloin นี่คือคำตอบนุ่มสุดละ เนื้อเขาย่างมาแบบ perfect ย่างมาดี พักมาดี กัดเข้าไปแล้วสัมผัสได้ถึงความฉ่ำและรสชาติเข้มข้นของเนื้อแบบเต็มๆ อันนี้ดีจริง อร่อยแบบเก็บทรงไม่อยู่ เดี๋ยวไปต่อกันที่ Black Angus Sirloin ของ Rangers Valley Black Market ส่วนนี้จะมีไขมันเพิ่มขึ้นมารสชาติเข้มข้นกว่า ปกติไม่ใช่สาย sauce เท่าไหร่แต่ Bordelaise sauce ร้านนี้เขาเนียนมากจริงๆ แนะนำว่าให้กินแบบไม่ราด sauce จะได้สัมผัสรสเนื้อที่แท้จริงก่อน ถ้าใครเป็นสายเนื้อ ยู เอส ที่ชอบกินเนื้อรสชาติเข้มๆ มี texture แบบให้เคี้ยวหน่อย ส่วนที่นุ่มอย่าง tenderloin ก็เป็นความนุ่มที่ดี ที่ยังมีรสชาติของเนื้อออกมาแบบชัดๆ ยังมีของหวานต่อกันอีกหนึ่งคอร์ส ขนมเขาอร่อยมาก อร่อยแบบยอมใจ ส่วนใครที่ไม่กินเนื้อเขาก็มี steak ปลา steak หมูให้สั่งกันด้วย ขนมสั่งไปเป็น apple tartine กับ Basque burnt cheesecake ส่วนตัวเป็นคนชอบ tartetatin อยู่แล้ว กินมาเยอะมาก แต่ขอยกให้อันนี้เป็นหนึ่งใน tartetatin ที่ดีที่สุดอันดับต้นๆที่เคยกินมาเลย ด้านล่างเป็นแป้งพายบางๆ ส่วนด้านบนเป็นเนื้อ apple ล้วนๆ ราดด้วย tea และวานิลาคาราเมล แล้วก็เอาไปอบจนฉ่ำขนาดนี้ กินคู่กับ crème fraîche เข้าไปนี่คือแบบ อื้อหือ เกินต้านมากๆ Basque Burnt Cheesecake เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับ Mixed Berry Compote ชีสเค้กเนื้อเนียนนุ่มหอมมัน กับเบอร์รี่ sauce เปรี้ยวๆนี่คือจบมื้ออย่างสวยงาม ตอนกินเสร็จเพิ่งสังเกตเห็นว่าที่พื้นร้านเขาตกแต่งด้วยเหรียญเพนนีเก๋มาก ใครอยากกินตามมาได้ที่ The Standard Grill ชั้น ห้า โรงแรม The Standard Bangkok อยู่ติดกับตึกมหานคร